เนรมิตค่ำคืนแห่งความงามไว้อย่างยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างสุดๆเลยค่ะ กับงานฉลองครบรอบ 11 ปีบริษัทบอนชอง บริษัทจำหน่ายยาและเครื่องมือแพทย์ด้านความงาม โดยคุณเอกนกรกรหิรัน กรรมการผู้จัดการบริษัทบอนชองจำกัด พร้อมด้วยคุณเวทกรการจนากร บริษัทอันดับหนึ่งผู้นำเข้ายาและเวชภัณฑ์สำหรับคลินิกความงามเจ้าใหญ่ที่สุดในประเทศไทย จัดงานฉลองความสำเร็จพร้อมทัพนักแสดงซุปตาร์ในวงการบันเทิงตบเท้าร่วมงานกันอย่างมากมายค่ะ นอกจากนั้นค่ะยังมีการประกาศรางวัลบอนชองอวอร์ด 2022 มอบให้กับคลินิกและแพทย์ชื่อดัง ที่เป็นลูกค้าบอนชองที่มียอดซื้อขายมากที่สุดอีกด้วยค่ะ
ครับก็งานนี้เป็นงานฉลองครบรอบ 11 ปี บริษัท BonSong นะครับ BonSong เนี่ยเป็นบริษัทขายโบท็อกขายเครื่องมือแพทย์ ขายเครื่องเลเซอร์ เกี่ยวกับอุปกรณ์ความงามทั้งหมด เราเป็นเพื่อนกับหมอทุกคลินิกเพื่อ support หมอนะครับ ก็มอบสิ่งที่ดีให้กับลูกค้าคนไข้ให้ได้ประโยชน์สูงสุด แล้วก็ใช้ที่คุ้มค่าที่สุดและใช้ของมาตรฐานนะครับ
ก็ดีใจมากค่ะ จริงๆ เคยร่วมงานกับพี่เอกมาแล้ว
ครับ
แล้วก็พี่เอกก็เป็นเรียกว่าเป็นคนที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการความงามกว่า 20 ปี ก็เรารู้สึกมั่นใจ
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าปลอดภัยแน่นอนสำหรับสิ่งที่พี่เอกนำมาให้คนไทยทุกคนได้ลองใช้กันดูนะคะแล้วก็
คือตอนนั้นเราร่วมงานกับทางน้องหญิงเนี่ยร่วมงานก็ปังเป๊ะกันตลอดนะ <laughs> ในตอนนั้นเป็นคลินิกความงามนะครับแต่ตอนนี้เราเป็นบริษัทยาครับที่
ค่ะ
support ของหมอทั้งหมดนะครับ ก็เราอยากให้ผู้บริโภคได้ใช้ของที่ดีครับ
ค่ะ
ก็วันนี้รู้สึกยิ่งใหญ่มากๆนะคะ แล้วอยากจะบอกว่าดีใจที่ได้ร่วมงานกับน้องเอกถึงว่าจะเป็นครั้งแรกก็ตามแต่ว่าก็เหมือนเป็นครอบครัวนะคะ
<laughs> ครับ ครับ
เพราะว่า น้องเขาให้การดูแลที่ดีมากๆนะคะและที่สำคัญเนี่ยอย่างบองซองก็
<laughs> ขอบคุณครับ
11 ปีแล้วนะคะก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในวงการความงาม
ใช่
แล้วก็
ครับ
เลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ให้กับทุกๆคน เพราะฉะนั้นเนี่ยแนทเองก็มั่นใจนะคะในบองซองก็เลยอยากจะแบบร่วมงานด้วยนะคะ ก็ขอบคุณที่ให้เกียรติค่ะ
<laughs> ก็เรา
ปีหน้าพี่จะโรยตัวลงมาจากเพดาน
ใช่ <laughs> ก็ยังบอกกับน้องหญิงกับทางพี่นัทว่าเราคงร่วมงานแบบนี้ทุกปี เพราะว่าทั้งสองท่านเนี่ยผมพิจารณาแล้วว่าน่าจะเป็นการการันตีความสวยอมตะ ถ้าเทียบกับพี่นัทเนี่ยทุกคนไม่อยากเรียกพี่นัทเลย จริงๆก็ดูหน้าอ่อนกับผมไปเยอะเลยนะเนี่ย
ไม่หรอกค่ะ
<laughs> ถ้าเทียบแล้วเนี่ยน่าจะพี่นัท26นะผม25อยู่ตอนนี้
<laughs> ใช่ใช่ใช่
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่า
เราหยุดไว้ที่นี่
ใช่ก็เลยบอกว่าอยากให้ร่วมงานแบบนี้ทุกปี
ค่ะ
ในฐานะเป็น brand ambassador แบบนี้นะครับครับ ก็ถ้าเกิดจะใช้ ยาเรื่องความงามให้มีคุณภาพก็คิดถึงบองซอง ตอนนี้เรามี product ใหม่ก็คือฟิลเลอร์ฟิลเลอร์คือยี่ห้อฟอเล่นะครับฟิลเลอร์ฟอเล่เห็นหน้าทั้งสองท่านก็จะเห็นถึงความสวยนะครับ เราจะไม่มีคำว่าแก่นะครับฟิลเลอร์นึกถึงฟอเล่นะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ